อำเภอแม่แจ่มตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดเชียงใหม่ มีเนื้อที่ประมาณ 2,686 ตารางกิโลเมตร มีหมู่บ้านที่อยู่ตามที่ราบและกระจัดกระจายตามหุบเขาใหญ่น้อยที่ล้อมรอบเรียงรายอยู่ ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม พืชที่ปลูกมากที่สุดในพื้นที่นี้คือข้าวโพดกว่า 150,000 ไร่ หลังจากการเก็บเกี่ยวและคัดแยกผลผลิตแล้ว จะมีเศษเปลือกข้าวโพดและวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรหลงเหลืออยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งคาดว่ามีอยู่ประมาณ 30,000 ตัน ซึ่งหากใช้วิธีกำจัดด้วยการเผาจะให้เกิดหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เป็นจำนวนมาก โดยที่ผ่านมาอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เป็นอีกหนึ่งอำเภอที่มีจุดความร้อนมากที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ส่วนหนึ่งเกิดจากการเผาเพื่อกำจัดเศษเปลือกข้าวโพดและวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเหล่านี้ ทางรัฐบาลโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้ ได้สั่งการให้กอรมนภาค 3 นำกำลังพลและยานพาหนะเข้าไปช่วยเหลือเกษตรกร เพื่ออำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายเศษซางข้าวโพดและวัสดุเหลือใช้ในการเกษตรเหล่านี้ออกจากพื้นที่
เรื่องของการที่ป้องกันไฟป่าเนี่ยเรื่องสำคัญก็คือเรื่องการที่เราจะต้องไม่เผาพืชผลหรือวัชพืชที่มันเกิดขึ้นจากข้าวโพดจากข้าวจากอ้อยเป็นหลัก แต่ปัญหาสำคัญเนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าการลำเลียงวัชพืชออกมาจากไร่ไปสู่โรงงานนะครับการให้ทางฝ่ายกรมนเอง ซึ่งอาจจะมีรถบรรทุกที่ยังไม่ได้ใช้อยู่บ้าง ก็จะเอามาใช้ช่วยลำเลียงเศษวัชพืชตรงนี้เข้าไปสู่โรงงาน
ที่นี่คือลานรวมเศษซางข้าวโพดและวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรของพื้นที่ตำบลแม่นาจรอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ จะเห็นได้ว่ามีปริมาณอยู่เป็นจำนวนมาก จะมีบางส่วนเท่านั้นที่ภาคเอกชนเข้ามารับซื้อ เพื่อนำไปเป็นเชื้อเพลิง และมีภาคประชาชนนำไปเป็นอาหารสัตว์ แต่ยังคงมีปริมาณเหลืออยู่เป็นจำนวนมาก ดังนั้นเพื่อให้ไม่มีการกำจัดด้วยวิธีการเผาที่ก่อมลพิษอย่างมหาศาล จึงต้องมีการขนย้ายเศษวัสดุเหล่านี้ออกนอกพื้นที่ให้หมด ไม่ให้หลงเหลือเป็นเชื้อเพลิงได้ ด้วยการนำไปจำหน่าย และใช้ประโยชน์ในด้านอื่น ๆ แทน คุณผู้ชมครับสิ่งที่ผมถืออยู่ในมือนี้นะครับคือซางข้าวโพด หรือวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรของเกษตรกรของอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว ในอดีตนั้นนะครับในการกำจัดเศษเหล่านี้ครับก็จะใช้วิธีการเผา ส่งผลทำให้เกิดไฟป่าหมอกควันและ PM 2.5 ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมถึงประเทศไทยของเราด้วย รัฐบาลโดยกองทัพภาคที่ 3 และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะครับมีการสนับสนุนรถยนต์พร้อมกำลังพลเจ้าหน้าที่นะครับในการขนเคลื่อนย้ายเจ้าวัสดุเหลือใช้ในการเกษตรแบบนี้ครับ ซึ่งจะขนย้ายไปยังพื้นที่ของอำเภอต่างๆนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และใกล้เคียง เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมต่อไปครับ ซึ่งปัญหาอุปสรรคที่สำคัญนั้นก็คือในเรื่องการอัดก้อนและการขนส่ง ซึ่งรัฐบาลโดยจังหวัดเชียงใหม่ได้ส่งรถอัดก้อนเข้ามาช่วยสนับสนุน เพื่อสะดวกต่อการเคลื่อนย้าย และหากติดขัดในเรื่องการขนส่ง รัฐบาลโดยกองทัพภาคที่ 3 กอรมนภาค 3 และศูนย์ปฏิบัติการดับไฟป่าภาค 3 ได้จัดกำลังพลและรถบรรทุกเข้าสนับสนุน เพื่อช่วยขนย้ายลำเลียงไปยังจุดรับซื้อตามพื้นที่ต่างๆ ตามนโยบายของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี
เจ้า เจ้าก็กราบขอบคุณนะเจ้า รัฐบาล และก็กองทัพบกนะเจ้า ตี้มาจ้วยขนเศษวัสดุข้าวโพดนะเจ้าเนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะ เฮาบ่ได้ฮู้ว่ามันมีมูลค่าอย่างใดนะเจ้าเนาะ ตังรัฐบาลแล้วก็ตังท่านทหารนะเจ้าเนาะ มาช่วยเหลือเฮาเนี่ย เพื่อที่จะลดก๋านเผา เฮาได้อากาศที่ดี แล้วก็ได้เงินใช้ในครอบครัว เพราะว่ามันแปรรูปสร้างมูลค่าหื้อกับชุมชน เมื่อก่อนนี่เฮาบ่ฮู้ เฮาบ่มีความฮู้ตรงนี้ ก็ต้องยอมรับจริงๆ ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าจะต้องไปเยียะอย่างใด เพราะว่าถึงเวลาเฮาก็ต้องเผา เผาเสร็จถึงเวลาหน้ามีนาเมษา เฮาก็ต้องปรับพื้นที่ ปรับพื้นที่เพื่อที่จะปลูกรอบใหม่ เพราะว่าในส่วนของเฮาเนี่ย บ้านเฮาเนี่ยขาดน้ำนะคะเนาะ น้ำบ่มี เฮาจะไปสร้าง เฮาจะไปปลูกอย่างอื่นเนี่ยมันบ่ได้เลย เฮาต้องรอน้ำฝนอย่างเดียว เพราะว่าเฮาเป๋นพืชเชิงเดี่ยว แล้วก็เป๋นพื้นที่ดอยตี้อย่างตี้ท่านหันนะคะเนาะ รถเฮาจะไป เปิ้นฮ้องเอาไปไถกลบเนี่ย ก็ค่อนข้างจะลำบากตรงนี้นะเจ้า ก็ต้องขอบคุณตางภาครัฐนะเจ้า ตี้หื้อความสำคัญกับชุมชน และก็ปี้น้องในอำเภอแม่แจ่มเจ้า
โดยการเคลื่อนย้ายในครั้งนี้ได้ขนย้ายไปส่งมอบให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม ในพื้นที่อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีระยะทางห่างกันมากถึง 150 กิโลเมตร
จากที่เราเคยใช้นะครับ ในส่วนของข้าวโพดอัดก้อนนี้จะมีความสะดวกในการให้ และสอง ในส่วนของคุณภาพ เรื่องของคุณภาพน้ำนมอาจจะดีขึ้นกว่าการใช้เฟือง เพราะว่ามันจะมีในส่วนของจมูกข้าวโพดที่ปนมากับใบข้าวโพด ทำให้ได้ส่วนของปริมาณน้ำนมเพิ่มขึ้น มีความรู้สึกดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งช่วยในลดมลพิษของ PM 2.5 ซึ่งทำให้อากาศของเชียงใหม่และในบริเวณรอบข้างเนาะ อากาศบริสุทธิ์ขึ้น อยากจะขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีที่ทำโครงการที่ดีๆ แบบนี้ เพื่อว่าวัวจะได้มีอาหารหยาบที่มีคุณภาพให้วัวกินนะครับ ขอให้โครงการแบบนี้ทำแบบต่อเนื่อง เพื่อให้ลูกหลานของเราจะได้รับอากาศที่ดีๆ ต่อไปนะครับ
ทั้งนี้กองทัพภาคที่ 3 กอรมนภาค 3 ศูนย์ปฏิบัติการดับไฟป่าภาค 3 และจังหวัดเชียงใหม่นั้น ได้เข้าไปสนับสนุนและแก้ไขปัญหาในทุกวิถีทางอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะได้หยุดการเผาและลดการเผาให้มากที่สุด ภารกิจในครั้งนี้ถือมีความสำคัญในการสร้างมูลค่า และการใช้ประโยชน์จากเปลือกข้าวโพดของพื้นที่อำเภอแม่แจ่มที่ไม่ได้ใช้แล้ว เป็นการบริหารจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และยังทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เป็นการลดเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรจากพื้นที่ต้นทาง แถมเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรปลายทาง ทำให้ชาวบ้านได้เห็นประโยชน์และให้ความร่วมมือ ลดการเกิดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่เป็นสาเหตุหลักทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนเป็นอย่างมาก และที่สำคัญจะทำให้ภาคเหนือมีอากาศที่สะอาดเพื่อลมหายใจของเราทุกคน